กราฟประชาธิปไตยกำลังจะพุ่งขึ้นแรงถ้าเป็นหุ้นก็ต้องซื้อตอนนี้เลยครับถ้ามองประชาธิปไตยไทยเป็นหุ้นนะครับนี่คือจังหวะซื้อทำไมเลือกตั้ง66ครับผมเชื่อว่าเลือกตั้ง66จะเป็นหมุดหมายของการเปลี่ยนแปลงจริงๆเพราะว่าเขาไม่มีความชอบธรรมทางการเมืองที่ผ่านมารัฐประหารสำเร็จเป็นเพราะรถถังหรือเปล่าครับไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาสร้างกระแสความเกลียดชังทางการเมืองมาอย่างยาวนานเขาสร้างผีทักษิณมาขึ้นมาอย่างยาวนานใช้เวลาหลายปีในการทำให้คนไทยเกลียดชังกันเองความชอบธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันไม่เหลือให้พวกเขาทำการรัฐประหารอีกครั้งครับดังนั้นถ้าทำครั้งนี้ผมคิดว่าก็คงจะเห็นการต่อต้านของประชาชนครั้งใหญ่ที่แน่ๆผมไม่ยอมคนหนึ่งแหละที่แน่ๆผมไม่ยอมคนหนึ่งแหละ ผมคิดว่าน่าจะใกล้จุดต่ำสุดแล้วครับผมมีความหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผมคิดว่าถ้ามองเป็นกราฟเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นจุดต่ำสุดจุดต่ำสุดจริงๆก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละฮะแถวนี้ที่เราอยู่กันเลยนะครับหลังจากนี้ไปกำลังจะโงหัวขึ้นกราฟประชาธิปไตยกำลังจะพุ่งขึ้นแรงถ้าเป็นหุ้นก็ต้องซื้อตอนนี้เลยครับถ้ามองประชาธิปไตยไทยเป็นหุ้นนะครับนี่คือจังหวะซื้อทำไมเลือกตั้ง66ครับผมเชื่อว่าเลือกตั้ง66จะเป็นหมุดหมายของการเปลี่ยนแปลงจริงๆผมคิดว่าผมอยากเห็นนะครับพรรคการเมืองทุกพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคอะไรเลือกตั้ง62เนี่ยมันเป็นเลือกตั้งที่เกิดขึ้นครั้งแรกหลังจากการทำรัฐประหารปี 2557 ความต้องการสืบทอดอำนาจของคุณประยุทธ์ที่มาจากการทำรัฐประหารปี 2557 มันเข้มข้นมากมันปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าการที่คุณประยุทธ์อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทำให้เกิดกระแสคนเบื่อคนเอือมระอาทั่วแผ่นดินไปหมดนะครับประกอบกับการพยายามที่จะสืบทอดอำนาจจากการทำรัฐประหาร 2557 มันเสื่อมคลายลงไปเยอะดังนั้นมันมีโอกาสเป็นอย่างยิ่งที่พรรคการเมืองทุกพรรคจะหันกลับมาร่วมกันทำใน2เรื่อง1ก็คือทำปฏิญาณร่วมกันว่าจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2502 ก็คือทำปฏิญาณร่วมกันว่าจะปฏิรูปกองทัพเอาทหารออกจากการเมืองผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ผมคิดว่าเนี่ยคือจุดต่ำสุดของประชาธิปไตยในรอบหลายสิบปีคือปัจจุบันนี้แล้วมันจะโผล่หัวขึ้นไปแสดงศักยภาพมีพื้นที่อีกครั้งอย่างมีพลังอย่างเป็นความหวังของผู้คนได้จากการเลือกตั้งปี 2566 ที่จะมาถึงใน 11 เดือนข้างหน้า ถ้าล้มกระดานหุ้นอีกครั้งนี้จะจบไม่สวยครับจะไม่เหมือนเดิมครับจะไม่มีคนมามอบดอกไม้ครับคนต่อต้านจะทั้งแผ่นดินครับอย่าทำเลยครับประเทศเสียหายเปล่าๆมีคนบาดเจ็บล้มตายเปล่าๆและครั้งนี้ที่แน่ๆผมไม่ยอมคนหนึ่งแหละ เพราะว่าเขาไม่มีความชอบธรรมทางการเมืองที่ผ่านมารัฐประหารสำเร็จเป็นเพราะรถถังหรือเปล่าครับไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาสร้างกระแสความเกลียดชังทางการเมืองมาอย่างยาวนานเขาสร้างผีทักษิณมาขึ้นมาอย่างยาวนานใช้เวลาหลายปีในการสร้างผีทักษิณทำให้คนไทยเกลียดชังกันเองทำให้คนไทย พร้อมที่จะทำร้ายกันเองนึกออกไหมฮะแล้วสิ่งที่มันชัดเจนมากก็คือการกระทำต่างๆเหล่านี้วันนี้มันยังคงอยู่เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการเข้าถึงข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยมันหลอกประชาชนได้ไม่ง่ายง่ายไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วครับมันไม่สามารถทำให้ประชาชนหลงเชื่อได้ง่ายๆเหมือนเดิมแล้วครับมันไม่มีความชอบธรรมทางการเมืองให้ทำรัฐประหารอีกรัฐประหารผมยืนยันว่าในรัฐประหาร49และรัฐประหาร57ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่กองทัพมีรถถังความสำเร็จคือเขาสร้างความเกลียดชังในหมู่ประชาชนสำเร็จมีความชอบธรรมทางการเมืองที่อ้างอิงกับอำนาจจารีตบางอย่างที่ทำให้การทำรัฐประหารสำเร็จความชอบธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันไม่เหลือให้พวกเขาทำการรัฐประหารอีกครั้งครับดังนั้นถ้าทำครั้งนี้ก็ผมคิดว่าก็คงจะเห็นการต่อต้านของประชาชนครั้งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะชอบคุณทักษิณหรือไม่ก็ตามเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคุณทักษิณในฐานะนายกรัฐมนตรีมีคุณูปการก็คือทำให้การเมืองเรื่องการส่งมอบนโยบายให้กับประชาชนเป็นจริงได้คือทำให้พรรคการเมืองมันแข่งขันกันที่นโยบายได้ทำให้นโยบายมันมีความหมายทำให้ประชาชนมันมีความหมายนั่นหมายความว่าทำให้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเขามีความหมายคือลงคะแนนปุ๊บชีวิตมันเปลี่ยนเพราะนโยบายมันเปลี่ยนนี่คือคุณูปการของคุณทักษิณแน่นอนที่สุดคุณทักษิณก็มีข้อผิดพลาดหลายประการในการบริหารงานถูกไหมครับแต่เราต้องอย่าลืมว่าคุณทักษิณก็มีคุณูปการด้านนี้อยู่ส่วนผีธนาธรก็ต้องบอกว่าเป็นความตั้งใจนะครับอย่างเป็นระบบที่จะทำลายความชื่อเสียงทำลายความน่าเชื่อถือของผมนั่นคือต้นทุนเดียวในสังคมที่ผมมีก็คือความน่าเชื่อถือผมต้องเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าขอให้กาลเวลาพิสูจน์ผมนะครับดูผมที่การกระทำนะครับว่าผมเข้ามาทำงานการเมืองต้องการหาผลประโยชน์ส่วนตัวไหมเพื่อต้องการอำนาจรับยศเพื่อชื่อเสียงหรือเปล่าผมคิดว่าให้เวลาพิสูจน์ผมนะครับก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะหนักแน่นเพียงพอที่จะไม่หลงเชื่อข่าวปลอมต่างๆคิดขึ้นมาวันเพื่อที่จะใส่ร้ายทำลายกัน ความหวังที่จับต้องได้มากที่สุดครับบัตรเลือกตั้ง 2566 เป็นจริงที่สุดแล้วรณรงค์ครับทุกคนประชาชนทุกคนที่ต้องการเห็นประชาธิปไตยต้องรณรงค์ร่วมกันว่าจะเลือกพรรคการเมืองที่ฝักใฝ่เผด็จการพรรคการเมืองที่เคยสนับสนุนเผด็จการอย่าเลือกพวกเขามันแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาขาดแม้แต่สามัญสำนึกขั้นพื้นฐานผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษมันคือ failure of common sense ความล้มเหลวของสามัญสำนึกพื้นฐานสามัญสำนึกพื้นฐานที่ถูกผิดชั่วดีเนี่ยมันล้มเหลวไปหมดเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์พรรคการเมืองอย่างนี้อย่าไปเลือกพรรคการเมืองที่พร้อมเปลี่ยนจุดยืนทางการเมืองตลอดเวลาเพื่อให้ตัวเองเป็นฝ่ายรัฐบาลอย่าไปเลือกแน่นอนที่สุดเขาอาจจะทำอะไรได้ในระยะสั้นแต่ในระยะยาวมันส่งผลเสียหายกับประเทศดังนั้นพ่อแม่พี่น้องทุกคนต้องช่วยกันรณรงค์นะครับอย่าเลือกคนที่ฝักใฝ่เผด็จการอย่าเลือกคนที่เคยสนับสนุนเผด็จการความหวังที่เป็นจริงมากที่สุดคือบัตรเลือกตั้งปีพ.ศ. 2566 ครับ